สวัสดีอาจารย์นะคะ วันนี้จะมา present mind mapping บทที่1นะคะ พฤติกรรมผู้บริโภค พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ความหมายของพฤติกรรมผู้บริโภคก็คือผู้ที่ซื้อใช้ค้นหาสินค้าขั้นสุดท้ายเพื่อสนองความต้องการนะคะ ส่วนบทบาทของผู้บริโภคก็จะแบ่งออกเป็น 5 หัวข้อนะคะ อันแรกก็คือผู้ริเริ่มค่ะ อันที่ 2 เป็นผู้มีอิทธิพลนะคะ ที่ 3 เป็นผู้ตัดสินใจ อันที่ 4 เป็นผู้ซื้อ ส่วน 5 ก็เป็นผู้ใช้นะคะ แล้วพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะแบ่งออกเป็นทฤษฎี ทฤษฎีก็จะเป็นออกเป็น 3 หัวข้อใหญ่ ๆ คือทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็ทฤษฎีตัวแบบ แอนเกิลนะคะ ทฤษฎีนี้จะได้รับความยอมรับมากค่ะ ต่อไปเป็นทฤษฎีต้นแบบ พฤติกรรมผู้ซื้อนะคะ เป็นทฤษฎีของฟิลิป ก็จะ แบ่งออกมาเป็นสิ่งกระตุ้นภายนอกคือ 4P นะคะ แล้วก็เป็นกล่องดำลักษณะผู้ซื้อ แล้วต่อไปก็จะเป็นการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคค่ะ